สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่หน้าช่างชุ่ยนะฮะ สัญลักษณ์หน้าช่างชุ่ยก็จะเป็นรูปปั้นสุนัขตัวใหญ่นะ แล้วตรงนี้ก็คือถนนสิรินธรนะฮะ แล้วเราก็จะเห็นทางยกระดับบรมราชชนนีนะครับ หรือเส้นทางปิ่นเกล้านครชัยศรีนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเดินช่างชุ่ยกันนะครับ ในนี้ก็มีร้านอาหารเพียบเลยนะฮะ ถ้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามชมกันนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาด้านในช่างชุ่ยแล้วนะฮะ ก็จะมีโซนขายเสื้อผ้าด้วยนะฮะ มีร้านที่ขายเสื้อผ้าด้วยนะครับ แล้วก็มีร้านที่ขายพวก ของใช้ พวกต้นไม้อะไรพวกนี้ก็มีนะฮะ เสื้อผ้าต้นไม้นะครับ ของเล่นเขาก็มีนะครับ ถ้าเป็นช่วงกลางคืนก็จะยิ่งคึกคักกว่านี้นะฮะ ยิ่งเย็นยิ่งคึกคักมากเลยนะฮะสำหรับช่างชุ่ยนะครับ ตรงนี้มีเครื่องบินด้วยนะฮะ รู้สึกจะเป็นเครื่องบินรบนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนร้านอาหารนะครับ ก็มีร้านอาหารหลายร้านเลยนะฮะ
ตรงนี้มีดอกซากุระด้วยนะฮะ แต่รู้สึกว่าจะเป็นของปลอมนะฮะ
ผมว่ามาเวลาประมาณบ่ายสามบ่ายสี่กำลังดีนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดมาตอนเย็นนะฮะ คนก็จะเยอะนะครับ
กินหม่าล่าอีกทีไหมเนี่ย
คนที่มาส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัยรุ่นนะฮะ วัยรุ่นนักศึกษานะฮะ ตรงนี้ก็มีหัวกะโหลกด้วยนะฮะ เป็นรูปปั้นหัวกะโหลกนะครับ ตรงนี้ก็มีสอนบัลเล่ต์ด้วยนะฮะ ส่วนมากร้านอาหารที่นี่นะฮะก็จะมี เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะฮะ กินไปก็สังสรรค์ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ฟังดนตรีเพราะๆนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ตรงนู้นก็มีย่างเนยด้วยนะฮะย่างเนย at ปิ่นเกล้านะครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปกินย่างเนยกันนะฮะย่างเนยสาขาปิ่นเกล้านะฮะ ในช่างชุ่ยนี่แหละฮะ ตรงนี้ก็มีบูธขายเสื้อผ้าด้วยนะฮะเสื้อผ้าแฟชั่นนะฮะ แฟชั่นสไตล์วัยรุ่นเลยนะครับ พอเรามาอยู่มุมนี้เราก็จะเห็นโมเดลเครื่องบินชัดเจนเลยนะครับวันนี้เราก็จะมากินย่างเนยปิ่นเกล้านะฮะ ที่อยู่ในช่างชุ่ยนะครับก็ย่างเนยสาขานี้นะฮะเขาก็จะมี รูปปั้นตัวการ์ตูนเนยนะฮะที่กำลังถือกระทะร้อนอยู่นะฮะเป็นกระทะปิ้งย่างนะครับอันนี้ก็คือราคาของย่างเนยสาขาปิ่นเกล้านะฮะบุฟเฟ่หนึ่งท่านก็219 บาทนะฮะถ้าบวก soft drink หรือว่าบวกเครื่องดื่มไปก็39 บาทนะฮะ แต่ถ้าเป็นบุฟเฟ่เด็กก็ฟรีนะครับแต่ถ้าเด็กที่สูงตั้งแต่100ขึ้นถึง130ก็110 บาทนะครับ เพิ่มเตา50ชีส29 บาทสั่งเนื้อได้ที่พนักงานนะครับนี่ก็คือบรรยากาศภายในร้านนะฮะ ก็เริ่มมีลูกค้ามานั่งกินแล้วนะฮะ แต่คิดว่าถ้าเกิดยิ่งเย็นนะฮะลูกค้าก็จะยิ่งเยอะนะครับ ก็ตักอาหารได้จนถึง 4 ทุ่มครึ่งเลยนะฮะรายอาหารเขาปิด 4 ทุ่มครึ่งนะครับ ครับช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของสถานการณ์โควิดอยู่นะฮะแม้จะมีการถอดแมสแล้วยกเลิกมาตรการต่างๆแล้วนะฮะแต่ว่ามาที่ร้านอาหารย่างเนยนะฮะเวลาจะตักอาหารต้องสวมถุงมืออยู่นะฮะ ก็มาหยิบได้ตรงนี้เลยนะฮะพนักงานเขาจัดให้นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายอาหารกันนะฮะว่าเขามีอะไรบ้าง เข้ามาเราก็จะเจอกับน้ำจิ้มนะฮะน้ำจิ้มเขาก็มีให้เลือกหลากหลายนะฮะอันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มสุกี้นะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มหมูกระทะนะฮะอันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วนะครับ อันนี้ก็เป็น soft drink แล้วฮะเป็นมุมเครื่องดื่มนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำอัดลมนะฮะแล้วก็มีน้ำหวานอื่นๆด้วยนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกของทอดนะฮะมีเฟรนช์ฟรายมีนักเก็ตมีไส้กรอกทอดข้าวผัดกระเทียมแล้วก็มี ยำหมูยอนะครับบะหมี่หยกเขาก็มีนะฮะ ส้มตำเขาก็มีนะครับ อันนี้รู้สึกจะเป็นหมูทอดนะฮะใส่งาขาวด้วยตรงนี้ก็จะเป็นโซนเนื้อนะฮะอันนี้ก็เป็นปลาหมึกมีหมูมีเต้าหู้ไส้กรอกนะครับ เนื้อหมูเนื้อไก่ อาหารทะเลจะอยู่โซนนี้หมดนะฮะ อันนี้ก็เป็นกุ้งนะครับ มาย่างเนยต้องกินกุ้งนะฮะกุ้งเขาดัง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็มีนะฮะมาม่าสำหรับคนที่ใช้หม้อแบบจิ้มจุ่มนะครับ อันนี้ก็เป็นวุ้นเส้นนะฮะวุ้นเส้นเขาก็มี อันนี้เอาไว้ลวกนะฮะสำหรับคนที่สั่งหม้อแบบจิ้มจุ่มนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโซนผักนะฮะก็มีผักต่างๆให้เลือกหลายอย่างนะครับ อันนี้ก็เป็นเนยนะฮะเนยที่เอาไป ปิ้งกับกระทะนะฮะ อันนี้ก็คือมันหมูนะฮะ สำหรับเตาหมูกระทะนะครับ หมูสไลด์ก็มีนะครับ
เมื่ออิ่มแล้วเขาก็มีไอศครีมไว้บริการนะฮะ ไอศครีมของเขาก็มีหลายรสนะฮะ มีช็อกโกแลตวานิลาสตรอเบอรี่ส้มนะฮะ เยอะแยะเลยนะฮะ
ตอนนี้เขาก็มีไก่ทอดด้วยนะฮะเป็นเนื้อไก่นะฮะกินคู่กับส้มตำสบายๆเลยนะฮะ ใครที่ชอบกินสไตล์แบบอีสานอีสานหน่อย นี่ ถ้ามาย่างเนยแล้วอยากจะกินกุ้งให้อร่อยต้องทำแบบนี้นะครับก็คือใส่กระเทียมลงไปแล้วก็ใส่ไข่ใส่กุ้งนะฮะแล้วก็ใช้ช้อนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะฮะถึงจะอร่อย เป็นสูตรใหม่นะครับ ก็คลุกจนกว่ากุ้งจะสุกนะฮะ จนกว่ากุ้งจะมีสีแดงนะครับ
เอาให้อิ่มไปเลย แต่ไม่ โคตรของโคตรดีอ่ะ
ครับตอนนี้ก็เป็นหมวดเนื้อล้วนๆนะฮะ ก็เมื่อกี้เราก็กินผักมานะฮะ ก็ทริคในการกินย่างเนยนะฮะ ก่อนอื่นนะ ถ้าเราอยากกินอาหารให้มันเยอะๆนะครับให้คุ้มนะฮะก่อนอื่นเราต้องกินผักก่อนนะครับประเด็นที่หนึ่งคือน้ำมันจะได้ไม่กระเด็นสองก็คือเรียกน้ำย่อยของเรานะฮะ เพื่อที่เราจะได้กินข้าวเยอะๆนะฮะจะได้กินเยอะๆจะได้กินคุ้มนะฮะเพื่อ กระตุ้นกระเพาะของเรานะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงกว่าๆแล้วนะฮะ ลูกค้าก็เยอะเลยนะฮะ เต็มทุกโต๊ะเลยนะครับ ก็ทานหมดแล้วนะฮะ บรรยากาศที่ช่างชุ่ย ตอนกลางคืนยิ่งดึกก็ยิ่งคึกคักนะครับ แล้วก็ร้านบางร้านก็มีดนตรีเพราะๆให้ฟังด้วยนะฮะ ก็มาเที่ยวกันยาวๆได้นะฮะ เที่ยวยาวๆไปจนถึง4 ทุ่มเลยนะฮะ ใครว่างก็มากันนะครับ แต่ผมจะกลับบ้านแล้วนะฮะ เพราะว่ามันก็ดึกแล้ว แล้วก็อิ่มมากเลยนะฮะสำหรับย่างเนย วันนี้บอกเลยว่าคุ้มของคุ้มของคุ้มเลยนะฮะ ขอเป็นคลิปแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไร ไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ